ยังอยู่ในเรื่องของการช่วยเหลือที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม พนักงานขับเครนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครนถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ วัดท่ามะขาม ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประธานในพิธีสวดพระอภิธรรม นายธีรพงษ์ใยยอง พนักงานขับเครน ผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครนถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ร่างตกกระแทกด้านข้างตึก บริเวณชั้น แปด ของอาคารก่อสร้างคอนโดนิชโมโน บางโพเขตจตุจักรค่ะ พร้อมด้วยนายวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิษณุโลก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในพื้นที่ตำบลไผ่ล้อม เข้าร่วมฟังพระสวดอภิธรรม ทั้งนี้ค่ะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพิษณุโลก ได้มอบเงินทดแทนจากกองทุน และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย และแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสียอย่างสุดซึ้งค่ะ
ค่ะ